อ่ะให้
โตโน่ นี่ลูกทำอะไรของลูกเนี่ย
นี่กาต้า อย่าไปเอาของคนอื่นมาตามอำเภอใจแบบนี้สิลูก เออ นี่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
โอ๊ย เอาไปเอาไป ลูกเธอจับแล้วอะจะให้ลูกฉันกินต่อได้ยังไง สกปรก ไปลูก กลับบ้านได้ละ ต่อไปอย่าคบหากับคนพวกนี้อีกนะ
แม่ครับแม่ครับมีคนขโมยของ
เบาๆสิลูก อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราอะอย่าไปยุ่ง
แต่เขาเป็นคนไม่ดีนะครับ
เขาไม่ได้ขโมยของเราสักหน่อยทำเป็นมองไม่เห็นแล้วกัน
อืม อ๋อ
ไปไหนจ๊ะคนสวยให้พี่ไปส่งไหม
ปล่อย ปล่อยนะ
เฮ้ยอย่าดิ้นสิ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยอ๋อ
อย่าเจ็บนะ
ช่วยด้วย
เฮ้ยไอ้หนู เอ็งไม่เห็นอะไรใช่ไหมวะ
ผมไม่เห็นอะไรเลยครับ
นี่โตโน่ ลูกทำอะไรเนี่ย เอามือออกแล้วดูทางเดี๋ยวนี้
ไม่ ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
นี่ โตโน่ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ พวกคุณเปิดตาสิคะ ช่วยลูกฉันด้วย ช่วยด้วยค่ะ ขอร้อง ช่วยด้วย ขอร้อง ช่วยลูกฉันด้วย
ยอมรับชะตากรรมซะเถอะไอ้หนู สังคมสมัยเนี้ยก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่ใช่เรื่องตัวเองอ่ะ ก็ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งด้วยหรอก
โตโน่ลูก โตโน่ ลูก ลูกอยู่ไหน โตโน่
แม่
โตโน่ลูก
ในทุกครั้งที่เราได้ทำความดีด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น จงนึกไว้เสมอว่า เรานั้นเป็นคนดี มีบุญที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น และเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี